ทีนี้ การใช้ระดับน้ำค่ะสาวๆ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจด้านนี้จะมีลักษณะที่มันมีแม่เหล็กฝังอยู่ข้างใน เวลาเราไปตั้งวงกบตั้งประตูที่เป็นเหล็กอะเราวางตัวเนี้ยอย่างนี้ได้เลยนะคะวางติดไปเลยมันจะดูดเองแล้วก็ดูระดับน้ำมันจะมีอยู่ 2-3 แบบนะคะแบบนี้เราเลือกเอา ถ้าเกิดว่า ในลักษณะนี้นะคะเนี่ยข้างบน มันจะมีแบบเนี้ยถ้าเรา อยู่ในแนวตั้ง อากาศจะต้องอยู่ตรงกลางนะคะแบบนี้ ตัวนี้ ถ้านั่งลักษณะในแนวนอน ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ให้อากาศนี่มันอยู่ตรงกลางมันง่ายค่ะ แต่ก่อนใช้ลูกดิ่ง <laughs> สมัยนี้เขาเป็นแบบนี้นะคะ การตั้งระดับน้ำนะคะ ฟองอากาศอยู่ตรงกลางช่องตรงกลางนี้ค่ะ นะคะตัวนี้